โอ้มาแล้วหมูใหญ่ครับหมูใหญ่ เอา รอบละสิบได้อยู่ครับนี่อุ้ยนี่ปลาหักกล้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่นี่ครับ โอ้คุณอ่ะไปไปไปเผาเผาเออ นี่ครับผม มาสรุปผลงานครับผม เมื่อกี้ได้ว่างสามสามกิโลครับผมสี่กิโลเหรอผมว่านี่ โอ้ยครับ บาทแรกมาดูพี่น้อง นี่ ใหญ่ฮะเลยเฮครับ
ไม่ได้ดึงขึ้นมาได้เลย
เดี๋ยวให้มันลงน้ำสักหน่อยห้าวเลยแล้ว
โอ้ยมันสายสายสไลด์
สายสะไดบุมี <laughs> เหียแต่งเนาะ เอาน้องมาเบิ่งครับผมบาท บาทแรกญาติปลามันตื่นอยู่ห้าต้องจอบเอา โดนโดนมันแล่นขาบแล้ว ว่าใส่กระตัวเทิงโคกนี่เทิงไฟนี่ <laughs>
มันก็ต้องดื่มมาเห็นเลยว่า
แมน ปลามันตื่นแล้วนี่
ตัวเริ่มแล้ว
ดีเออ
ปลาเลย
ปลาขาวปลาขาว เดี๋ยวค่อยเอาปลาคาบของอ่ะดิฮะติดแหดีดี ฮะ มีดโปะดอกแรก
แบบแรก
โอ้ มิดครับผม ปลามันยังตื่นอยู่ นั่งหาซะก่อน <laughs> ปลามันยังตื่นอยู่ ครับ อยู่เทิงโคกขาเนาะ ให้มันเล่นซะก่อน แม่นครับ เอ๊ะผ่าคุบเลยทั้งโคกเดี๋ยวมันเล่นขึ้นมาจ้ะครับเบิ่งเด้อ ผู้ใหญ่ออกเรือแล้วครับผม ไปฟากใดครับผู้ใหญ่ โอ้ ครับ เล่นมาเป็นทรายอยู่เมื่อกี้นี่ นี่อ่ะ <laughs> หว่านแหทั้งโคกเลยพี่น้อง เคยเห็นบ่ เล่นมาเป็นทรายไปใส่แล้วเมื่อกี้นี้ อ่าถึงตัวเดียว นี่ครับ เนาะบาลาโต หว่านแหทั้งโคกพี่น้อง <laughs> นี่ เจอ เออ นี่ นี่ครับ ปลดออกเลยแหมันปลามันรอดได้ นี่ นี่ครับ <laughs> ลงทางพูดหัวบาดนี้ ล่มได้แม่เอ้ยล่มได้ นี่ครับเอาไอ้ นี่ นี่นี่ ดันดันเอาหัวมันออกทางหน้าเลย นี่ไอ้
เอาแบบนี้เลยบอก
นี่นี่ นี่ นี่เลย อืม หว่านแหถึงโคก <laughs> เออนั่นละ ขึ้นขึ้นปลาไม่ใช่ตื่น <laughs> โอเคครับ หว่านแหถึงโคก <laughs> นี่ละ หว่านแหถึงโคก อยู่บ่ ทันทันอยู่ทันอยู่ เอ๊นี่ ดึงขึ้นมาเลยเอ๊ะ พี่พี่พี่ พี่พี่ เห็นบ่ นี่ครับ <laughs> แห่กันนักเกิน เอา ลุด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  ต้องแห่สองเส้นพอดีครับ ดี ขาวเพื่ออยู่ฮะ พูดนะ อือ นี่ครับ เอาถุงเขาเด็ก โคตรเอาเถอะตัวเว้ย มัน มันหลอดเนาะ นี่ เอาม่วนเอาม่วน <laughs> เน้นม่วน นี่ครับ นี่ รายการรายการ โทรหาแล้วเพื่อนบ่รับ เออ ว่าสิยืมแหหน่อยนะเพื่อน อันนี้เอ๊ะโอ้สอง <laughs> ว่าไง
การไว้คือกล้องว่าดีนะครับ
ฮะ
เนาะ
เออ มันตื่นเนาะ
อืม
ต้องต้องขึ้นอยู่ทั้งโคก โอ้ ใส่ขี่แล้วตัวนี้ เอ๊ะพื้อพื้อมาครับผมพดใต้เอาตัวนี้ ใส่ขี่แล้ว เสร็จอีกแล้ว โอ้โห หว่านแหทั้งโคก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นมึงลูกบาทนี้ โอ้เยอะอยู่ดอกทาง เออค่อยค่อยดึงขึ้นเด้อเกาะซีเมนต์ นี่ ปลาขาวหางแดงครับผม ปิ้งแซ่บ อืม โอ้โห นี่ สดๆครับผม สดสด นี่ครับ เอาได้สิพอปิ้งแล้วได้นี่ นี่ครับ หาเติมอีกก่อนพี่น้อง เด้ตัวนี้ เกือบรอดตัวนี้ ครับ อืมโอ้เอฟ ซาวซาวเต้นอยู่นี่เอาลงมาเลย <laughs> โอ้
ไปก่อนไปก่อน
พี่พี่พี่ พี่น้อง อุ้ยอู้ อู้เอฟพี่นะพี่ อ๋อ พี่ดอกนี่ อุ้ย เยอะเยอะเยอะครับผมดอกนี้จะต้องค่อยๆเอา โตรอดป่องก็มีเด้ โอ้มีปากกาน้อยพร้อม นี่ครับ นี่ โอ้ตัวนี้ใช่สวยใช่ไหมตัวนี้ นี่ ปากกา ทอด เฝ้าเฝ้าปลากำลังมา เอาเดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้องเดี๋ยวข่วงปลาที่นี่ เอ๊ะทันอยู่ได้อยู่ ตัวใหญ่อยู่ แหกัดโอ้ไข่ มีตัวไข่ แหนักอีหลี แม่ครับ มันใหญ่โหดเลยพื้นนี้ นี่ครับ อุ้ย เอ๊ะเบิ่งผลงานเขาดู ฮอลโลแล้วบ่ เกือบเกือบแล้วเนาะ เอ๊ะเอาเอาเอาใหม่ครับผมเอาใหม่ ข่วงละห้าวข่วงละห้าวโอ้ลุดลุด ลุดลุด โอ้ยลุดซับ เอ๊ะ นี่ ข่วงแหทั้งโคกครับ
สาม
โอ้ได้สามตัวดอกนี้บ่คุ้มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแหใหม่ก่อนครับผม แหพื้นนี้นักโคตร <laughs>
ตาลายเอาบ่ทัน
เออ นักมัน เพื่อเฮาสีได้แหแล้วครับผม <laughs> อันเนี้ย เออ เชอ โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแหใหม่ก็เด้อเดี๋ยวสิหว่านให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้มันนักครับผมมันเกาะเกาะ นี่ ยายา ฮะ ม่วนม่วนครับพี่น้องมื้อนี้นี่นะครับ น้ำขึ้นปลากับมาครับผม เริ่มมีฝนมีหยัง ปลาก็เริ่มมา โอ้ไข่เต็มท้องอีหลีโห เดี๋ยวตอนเฮ็ดเมนูจัดให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก ฮึ่ฮึ่ฮึ่ขึ้นมาเอ้ยเฮา ภาพอาจจะวืดวาดวืดวาดนิดหน่อยครับ ติดใส่หน้าอกถ่ายฮึฮึ โอ้แล่นแล้ว แล่นแล้วเออโอ้เริ่มคล่องแล้วไอ้เริ่มคล่องแล้วตัวดิ โอเคครับผม หว่านแหเทิงโคกพี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> วิธีการเบิ่งกับเฮากับยืนอยู่เทิงฝั่งแบบนี้แหละครับ เวลาแล่นข้ามนี่ปลามันสิเห็นเลยครับนี่เวลาปลาแล่นข้ามปลายนี่ มันสิเห็นเป็นคู่ขึ้นเลยล่ะ ฟ้าวได้แห่แล่นลงไปดึกเลยแหละครับพี่น้อง <laughs> นี่ หนึ่งแต้มแล้ว โอ้ ขีดว่าท่านไหลได้เมื่อกี้นี่นะพี่พี่มันนอนอยู่พี่แล้วพี่เห็นหรอเออ หน้ามันไหล คิดว่าเขาหาหกตัวเลยครับเมื่อกี้นี่ เด อู้ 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 อันเนี้ยอยู่ คิดว่าท่านคิดว่าท่านว่าอยู่คุณน่ะ นี่ครับ ในการในการ โอ้ยสุดยอด ใหญ่เนาะล็อตนี้เนาะ นี่ โอเคครับผมปลดปลาซอยกันครับมันสิไป นี่ซุ่มน้อยๆนี่สำคัญเลยนี่นี่ นี่ซุ่มรอดพอดีสองเส้นครึ่งครับแห่พื้นนี่ แต่ว่าพื้นมัน เงามันนัก เลยบกคล่องโต เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
อยู่อยู่เออ
ยาก
นี่ เฮ้ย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 โอ้หลุด โคตรปลากับพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้อง ไปสอบเอาแห่น้อยมาส่งแล้ววันนี้ เอารอชมครับผมได้การ ไง ทันหมอเนาะทันหมอเนาะ มีละ นี่ครับผม ขาวเพื่อดแล้วล่ะรอบนี้ นี่ อุ้ยนี่ครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวปลาหักกล้วยปะนี่นี่เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ปลาหักกล้วยครับ นี่ เฮ้ยปลาหักกล้วย <laughs> นี่ครับผม นี่เฮ้ยคักคักคัก นี่ละ
ปลาเด็กสีเพาะ
เออโอ้แถบทองพร้อม งามงาม แซ่บเลยครับปิ้งปลาหักกล้วยนี่ จากภาษากาเขาห้องปลาอย่างดอก อืม โอ้ไปเอาถุงแยงก่อน เอาถุงแยงก่อน อ่ะกล้วยเพียบ เออ เออเขาเผาแล้วเผาแล้ว เออ เออเออ เออดอกนี้คัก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  มีแต่รุ่นใหญ่รอบนี้ อีทางพี่กับขาวมาล่าเลย พี่ครับเบิร์ผู้พี่น้องทางผู้ เขาเผาอาญาเลยครับผม รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ รอดกับมี นี่ครับ เอาง่ายไงพี่น้องเบิ่งก่อนพี่ อือ หว่านแหทั้งโคก โอ้ปลาห้ากล้วยมาอีกแล้วนี่ครับปลาแซ่บนี่พี่น้อง มันสิคือปลารสนี่ นี่ครับ เอ้า ห้าวเลยบอกอุ้ย มันเกาะหมักหิน ต้องคอยปลดไป นี่ มูใหญ่ โอ้มูใหญ่มูใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว เอาถึง นี่ละ พี่โอ้ปลาน้อยปลาน้อย ปลาน้อยอันเนี้ยคือนะคุณนะ พี่พี่น้องเบิ่งมันเล่นตามแหพี่ โอ้ตามซิปบ่ตามซิปมันหาห้าวบ่ได้ อืมคุณนะ โอ้ขาวมาหลาดอยู่พี่ พี่ ห้าวบ่ได้ครับมันติดหินหินในพื้นอันไฟนี่ครับ เอาพดปลาก่อนพี่น้อง โอ้ย ต้องแบบนี้ ครับ โอ้ถือถือปลาห้ากล้วยอีกแล้วนี่ นี่ นี่นะครับ โอ้ยปลาสวยงามเลยนี่ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวปลดปลาครับพี่น้องทีนี้ ใส่กำลังสวยเลย อย่าขึ้นห้างแล้วช่วงนี้นี่ครับ ปลดปลดไปน้ำครับผมปลดน้ำไหลปลดยากห้าวกับห้าวได้แหมันติด ติดมาหินครับพี่น้อง โอ้ใส่ใหญ่เลยตัวผู้พันทางนั้น นี่ หมูนี้ดูพี่น้อง โอ้แรงคืนครับ ปลามันสิปิดคลื่นปิดคลื่นมากครับผม คลื่นมาแฮดึกเลยเลยนี่ โอ้มาแล้วหมูใหญ่ครับหมูใหญ่ เอา ใส่ตัวใหญ่ดิ โอ้ถึกซองตัวตัวใหญ่ ปลาขาวน้อยอันนี้ ลงใต้ผู้บักใหญ่ เอา โอ้หลุดซ้ำ บ่ใหญ่ปานใดดอกใส่กำลังงาม อยู่บ่ ฮะโอ้ไป ไปบ่อุ้ย พี่พี่พี่ มาพี่แล้วพี่ โอเมียพี่ โอ้ออกตัวใหญ่นะ บ่ทัน เอาบักนี่นี่ นี่ครับ เอาอีกตัวนี้ นี่ อ่าถูกปลาหากกล้วยกับทะเลพอแห้งกูเลย อ๋อเอาเอาค่อยเอาค่อยเอาเพิ่นไปไล่ตีทั้งเทิงก่อนเด้อ ฮั่นจอบลอยเอา <laughs> อ่าเพิ่นนี่ เออ <laughs> นี่ครับดอกนี้ ฮั่นดอกนี้ หนาวเล่นลงไปเขาเผาไว้ เออ นี่แม่ <laughs> โอ้โยโยโย โอ้ย โอ้ปลาห้ากล้วยดอกนี่ คุณนะ พี่น้องนี่นี่ จักภาษากลางเขาห้องปลาอย่างนี้นี่ ปลาปั้นบ่ นี่ โอ้ยโอ้ยเผา พี่ ตัวนี้กับแม่นนี่พี่น้องนี่ นี่ครับปลาห้ากล้วย เบิ่งเบิ่งอยู่เผาโอ้ เอา คอยฮื้อเผาคือก็อุ้ย ดอกนี่ นี่ โอ้อ้วนๆเลย พี่ โอ้เต็ม อันเนี้ย คุณน่ะ <laughs> เอา โอ้ยขาวมาลาดพี่น้องดอกนี้ ปลดปลาก่อนพี่น้องคุณน่ะอุ้ยเราสะอ่อนคุณน่ะตัวใหญ่ได้บ่อุ้ย ตัวใหญ่ได้อยู่บ่ เออโอเคครับผม ไปเบิ่งครับผมบาดนี้มีหยกย้อพร้อมครับบาดที่นี้ <laughs> อืม เด้ ปลากล้วยปลาห้ากล้วยเถอะ ผลงาน รอบละสิบได้อยู่ครับนี่อุ้ยนี่ปลาห้ากล้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่นี่ครับ โอ้คุณอ่ะไปไปไปเผาเผาเออ นี่ครับเผาเผาแล้วเรียบร้อย นี่ปลากล้วยนะอุ้ยอันนี้นี่ นี่ปลาหักกล้วย อันนี้ก็แม่นนี่อุ้ยบักนี่สิรุดก็ได้นี่อุ้ย นี่ นี่ครับผม
เปียกแล้ว
โอ้ใส่สวยอยู่รอบนี้นี่ สุดยอดครับผม
ปลาเลยปลาหัวหน้าคุ้งเลยนะปลา
เออเร็วเนาะบักขี้แดงๆนี่เนาะนี่ เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนเดี๋ยวมาปลดซอยอุ้ย มาตึกถุงมืออยู่ป่ะครับ นี่ครับผม มาสรุปผลงานครับผม เมื่อกี้ได้ว่างสามสามกิโลครับผม สี่กิโลเหรอผมว่านี่ โอ้ยครับ หว่านแหนาไฟครับผมปลากำลังลงครับผม นี่ โอ้นี่แหละปลาแซ่บนี่ครับปลาหักกล้วย ภาษากลางห้องปลาอย่างนะเว้ยนี่
ปลากันก็ได้ปลาสัตว์แถวเขาปลากล้วย
นี่ครับ
มันคล้ายๆกับปลากล้วย
แม่ครับผมนี่ หว่านประมาณสองชั่วโมงครับนี่นาไฟครับ
ตากแห้ง ตากแห้งทอดแซ่บ
ม่วนม่วนครับผมม่วน
กรอบๆอืม
ไข่เต็มท้องเลยนี่อุ้ย นี่พวกนี้กับไข่นี่
อันนี้ดอกจานนะนี่
อืมปลาดอกจาน
สีแดงดอกจานไข่
คักคักคัก ได้แบ่งไปให้เอฟทอดน้ำ นี่ครับ
ปลาตัวนี้ก็ชุดยอดเลยทีแซ่บ
นะ ผลงานผลงานครับผมเยอะ
ปลากระปกใช่ไหม
อ่าโอเคครับผมไปขี้เข่ากินน้ำนะอุ้ยบัดทีนี้ เมื่อย <laughs> โอเคครับผมไว้โอกาสหน้าถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ครับผม